แซ่บๆแซ่บดากน้ำมันครับ อือหือ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ทุกคนครับนะครับมาพอกับบ่าวยูรอีกคือเก่าครับพี่น้อง นะนะครับเบอร์นี้ นะครับมีเนี่ยมากินให้เบิ้งคือเก่าครับมื้อนี้ครับ นะครับ อันนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเองเลยพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้สั่งมาจาก นะครับมาจาก แอล เอ เลยนะครับ สั่งจาก แอล เอ เลยนะครับ
ฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดจานแป๊บนึงครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องสำหรับการจัดจานครับโอ้ยไวปาน ตัดต่อนะครับนะครับหน้าตาสีสันครับ ครับมื้อนี้มี ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งนะครับมี เกี๊ยวนะครับอันนี้เป็นเกี๊ยว พันเห็ดครับอันนี้เกี๊ยวพันเห็ดเนาะ นะครับมีเกี๊ยวพันเห็ดแล้วก็เกี๊ยวไข่ครับ ครับแล้วก็มีลูกชิ้นปลาครับ นะครับลูกชิ้นปลามี ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นนะครับแล้วก็ผักบุ้งจัก สองสามยอดเลยครับ นะครับ ผักเดี๋ยวปากกายิบหลายเนาะ ยิบมันได้กับแม่ค้ากันแนมหนาเนาะ <laughs> ย่านแต่ของเบิดนะครับเกรงใจเนี่ยจักหน่อยนะครับเดี๋ยวเพื่อนบ่ได้กินน้ำเนาะ มาครับมาพี่น้องมามากิน ตำบักหุ่งแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง โอ้ก่อนจะไป เฮ็ดวีเฮ็ดงานครับเติมพลังกันจักหน่อยครับตำบักหุ่งนะครับ มาครับมามานะครับ ขอเวลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวยูรนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาครับคำยังไงก็ครับนี่ตัวซอยบ่ต้องครับมือล้วนๆครับผม อืม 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 แซ่บๆ ลูกชิ้นปิ้งครับ โอ้ยคำแรกก็แค่เขารวด <laughs> สแต็กคำใหญ่อะไรพี่น้องเลย นะครับเกี๊ยวห่อไข่ครับ ครับเกี๊ยวห่อไข่ ไข่อย่างวะ สงสัยมันไข่ห่านครับ มาครับมาพี่น้องมานะครับ แซ่บแซ่บแซ่บดากน้ำมันครับ อือหือ อืมกรอบดีครับเกี๊ยวเนี่ย อันนี้เกี๊ยวห้อยเห็ดครับ อือหือ อืม อืม เชื่อว่าข้าวปุ้นสิเปื่อยแล้วครับถึงน้ำ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแซ่บๆครับแซ่บๆคำยังไงครับ แบบตาเรือกันเลยทีเดียว ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ่าวยูรนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนำนะครับเพื่อที่ บ่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อที่บ่าวยูรลงคลิปใหม่ๆนะครับเนาะนะครับมื้อนี้ขอลาพี่น้องน้องไปก่อนโต้ลิ้นพันกัน อยู่ดีไม่แห้งทุกทุกคน สวัสดีครับ